โฆษกเมื่อคืนนี้นะคะ คืนนี้มาอีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ
เช่นกันครับกับผมสุธรรมเชื้อประกอบกิจครับเมื่อคืนก็มานะครับคนละชุดนะครับวันนี้ชุดใหม่ ครับเลย คุณจิตราครับวันนี้เรามีอะไรครับคืนนี้มีอะไรบ้างรายการ
อุ้ยคืนนี้ก็รายการเต็มเหยียดเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วเรื่องกอล์ฟของคุณเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ผมแข่งกอล์ฟก็สนุกสนานนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็อากาศดีครับตีคุ้ม
ดีคุ้มเหรอคะ
ตีคุ้มนะ ไม่ทราบว่าท่านนะเล่นกอล์ฟวันนี้เป็นไงบ้างครับผม สนุกไหมครับวันนี้
โอ้ไม่สนุกเลยคะไม่มีใครเฮเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามดีไหมฮะไปถามดีกว่านะครับ
สงสัย สงสัยสนามยากหรือไงคะ
ขออนุญาตไปถามข้างล่างดีกว่านะถามพี่อ๋องนี่แล้วกันผมรู้จัก เป็นไงครับคุณอ๋องคุณอ๋องครับวันนี้กอล์ฟ
ตีครบเหมือนกันครับ ประมาณร้อย
มาหนึ่งร้อยนะครับไม่นับชิปนับพัดนะฮะ แล้วพี่โต้งนะครับผมจากชิคาโก้เป็นไง
ตีกอล์ฟไม่ดีนะครับแต่ว่าเจ้าภาพ the best
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตไปถามนักกอล์ฟสาวคนดีกว่าได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
สาวท่านไหนสาวท่านไหนดีครับ ใครอยากรู้ไหมครับผมนักกอล์ฟสาวมีไหมครับ ไม่มี ไม่มีนักกอล์ฟสาวเลยครับ อยู่ไหนฮะ
ไปให้ถูกโต๊ะสิคะ
หาไม่เจอ
ช่วยยกมือหน่อยค่ะ ท่าน
ไหนครับ
กอล์ฟ lady นะคะ lady ที่เล่นกอล์ฟ
นักกอล์ฟไหมครับนักกอล์ฟสาวมีไหมครับผม เป็นครับวันนี้นักกอล์ฟตีเป็นไงบ้างครับวันนี้ วันนี้ตีกอล์ฟหรือเปล่าครับ ไม่ได้ตีเหรอครับแล้วตีอะไรครับวันนี้ อ๋อ อ๋อไม่ได้ตีอะไร มีใครนักกอล์ฟสาวไหมครับมีไหมครับตอนที่มีไหมครับผมอ๋อพี่ครับ ขอทราบนี้เป็นไงมีกี่เบอร์ดี้ครับ
เบอร์ดี้ไม่เอาละค่ะ เอา double bogey
ทับโบกี้ ไอ้สนามยากไหมครับสนามเลคมอนเนี่ยยากไหมครับ
ยากค่ะ ยาก ยากมาก
ยากตรงไหนครับ
หญ้ามันยาว
ยากยาว ไหนมี junior golf ไหมครับเนี่ยไหน junior golf Where are the junior golfer?